สองหนึ่งดึง
อ๋อ นี่นะครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเข้าห้างแมคโครครับผม
เอาโชว์โชว์โชว์
โอ้ไปโชว์เติบอยู่นู่นเหรอเอาละครับนี่วันนี้ก็ เป็นผลมาจากวันเดย์รองผู้ว่ามาชิมลำไยคริสตัลนะครับ วันเดย์เปิดสวนลำไยคริสตัลลุงคำนึงนะ ก็ได้พูดคุยกันเรื่องการตลาดนะครับผม ถึงในวันนี้ก็มีพาณิชย์จังหวัดนะครับพาณิชย์จังหวัดสงขลา ห้างแมคโครนะครับ เป็นตัวแทน โมเดิร์นทรีดแล้วนี่มาคุยนะครับ เรื่องการตลาดนะครับแล้วก็มาดูผลผลิต เพื่อวางแผนการตลาดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็ มาเล่ว่าการวางแผนการตลาดให้มันยั่งยืนนะมันเป็นไม้ เศรษฐกิจใหม่ผลเศรษฐกิจตัวไม้ที่วางขายตามโมเดิร์นทรีดตามห้าง และก็ วางขายตัวไปได้เนี่ย มันจะวางแผนมันปลือนะครับนี่คือการตลาดนำการผลิตนะนะเพราะว่าการพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปเนี่ยก็คือพวกเรานะครับเกษตรกรแต่ตอนนี้คือพอผลผลิตมันออกมาแล้วเนี่ย ถึงว่าตอนนี้มันยังไม่พอกับท้องตลาดนะครับแต่นี่คือ การวางแผนล่วงหน้านะเพื่อรองรับผลผลิต เฉพาะกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับอย่างน้อยตอนนี้ก็ รวมๆเลยก็เกือบห้าสิบรายนะครับผมในกลุ่มทั้งหมดนะ สิบกว่าสวนเนี่ย ถึงนี้เราก็มาวางแผนเพื่อพี่น้องนะคนที่ปลูกหลังจากเราไปเนี้ยเวลาออกลูกออกไรเลยก็ได้มาคุยกันได้เรื่องการตลาดนะครับเดี๋ยวเรามาเล่ การพูดคุยของพาณิชย์จังหวัด รองผู้ว่าและก็ ห้างสรรพสินค้านะครับผม
เนี่ยมันจะออก มีนามีนากับพฤษภาจะบอกอันนี้มันออกก่อนนะ มันจะ มันออกก่อนผลไม้อะไรทุกชนิด อ่าเพราะธันวาไม่มีผลไม้อะไรเลยแต่ของมันเยอะ ธันวาเห็นไหมเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งไปถึงมกรานี้ผลไม้ตอนนั้นไม่มี แต่อันนี้มีอยู่ อ่าเนี่ยที่ผมว่า ไปจัดกับพฤษภาจะถึงมา พอเราดูว่า มันออกดอกแล้ว พอออกดอกแล้วสบายย้อย นะพอออกดอกปุ๊บเราเริ่มงานได้แล้วเราก็เราหนักวันได้เราไปทุกตรงนั้น พอคนรู้จักปุ๊บเนี่ยให้คนในหาดใหญ่รู้จักไหม นี่ไม่ใช่ไปถามดู
เพราะตอนนี้หนูยังไม่รู้จักเลย
เนี่ยไปกับผู้ก่อน
พอบอกแล้วถึงจะเข้าไปดูใน Google
แน่ที่ว่าให้เขาทำเวลามีงานอะไรเราได้เชิญไปขาย
แต่เอาไป
คือซึ่งพอกินในนี่แหละมันจะแบบ
ตัวนี้ก็มึง
แตกต่างอ่ะ
มันนึกว่าใช่ไหมครับ
ใช่มันเหนียวมันนึบแล้วก็เนื้อ
ไอ้นู้นมันยังไม่ลืมต้นไอ้นี่ลืมต้น
แสดงว่าเราต้องทำแบบนี้
ใช่เราต้องขายแบบนี้ แต่เราต้องเอาแบบนี้ไปโชว์
แต่พี่มันขายไปเรื่อยๆไงไอ้นี่มันเราคนอยากเป็นว่าขายไปเรื่อยๆ
แต่แบบนี้มันน่าจะแพงกว่าไงเพราะว่าน้ำหนักมันก็จะเบา
ใช่
กำลังบอก
เก็บไว้เจ็ดวันแล้ว
พี่ถังอ่ะ
เก็บไว้เจ็ดวันแล้ว
บีบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ่านี่ลูก
ขอมัน
อันนี้อร่อย
บีบมันบีบยาง
ชัดเจน
บีบมันครบลูกยางเลย
อันนี้ทางแมคโครบอกว่าหวานมากอร่อยชัดเจน
กินรสชาติชัดเจน
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะพี่คำนึง ขอบคุณตาลบอกไว้
นะคะ
นี่นี่โชว์โชว์พร้อม
ศูนย์เรียนรู้นวัตกรรมใหม่นะคะบ้านเขาจันทร์นี่นะคะ
นี่คือเนื้อนี่คือเนื้อลำไยคริสตัลซึ่งผลนี้ผลนี้
ของสด
เก็บไว้ เก็บไว้เจ็ดวันแล้ว อันนี้ผลสดผลสดจะเขียว
ค่ะ
ผลสดจะเขียวแต่ว่ารสชาติรสชาติทางแมคโครบอกว่ารสชาติผลที่เก็บไว้เจ็ดวันนี้รสชาติจะดีกว่า
หอมอร่อย
อ่า
ค่ะยืนยันนะคะทดลองไปกี่ลูกแล้วคะ
เดี๋ยวต้องจ่ายแล้วเนี่ย อันนี้อร่อยกว่า
วันนี้มาทดลองกินก่อนน้องตาล
ใช่
เวลาบรรยายเรายอมลงทุนซื้อไปนะซื้อไปเป็นกิโลแบบนี้สี่ร้อยห้าร้อยก็ซื้อไปบรรยายแล้วก็ให้เขาชิมแต่เราขายเม็ดละยี่สิบบาท
เขาจะจัดตัวเนี่ย
ใช่
อันนี้รสชาติแบบเป็นเอกลักษณ์มากเด่นชัดมาก
ยิ่งยิ่งนานยิ่งหวาน
ครับ
ไม่ใช่หวานธรรมดาหวานจนอะไร
นี่ตั้งคล้ายเป็นกิโลนี่เราสื่อแบบนี้นะ
อันนี้คือผลสด
เราสื่อแบบนี้บอกแบบนี้มันแห้งแล้ว
มันจะบอกว่านะ
ใช่
เออบอกว่า
มันบอกว่า
มันแห้งแล้วเว้ย
หนึ่งกิโลนี่นี่ปะนี่นะ
อ่า
หนึ่งกิโลเนี่ยถ้าไหวแค่สามวันเนี่ยเราคัดสุดเลย
อ่า
ใช่เหมือนทุเรียน
อันนี้เห็นไหม
หนึ่งเท่าไรนะกี่ลูกนะกี่บอก
อ่าไอตัวนี้
ใช่ไหมพี่วะ
หน้าว่าตกถ้าว่าเท่านี้หน้าว่าประมาณกี่แปดถึงสามสิบโลเนี่ยก็จัดไปเนี่ยคือกล่องหนึ่งมีสามแถวอ่าเก้าลูกแพ็คหนึ่งก็ตังปุ๊บก็มันเละแล้วมันมันมีกี่บาทที่ของคุณอีสื่อตอนลองกิน ไม่ใช่ว่าเอายกกิโล
ใช่
เขาทำมันเขาทำเป็นแพ็คอันนอนให้ให้เลี้ยงไป
เก้าลูกประมาณสองร้อยว่าบาทสาม
เกรด
ร้อย
นี่นี่เกรดประมาณลูกแต่มันมีกันแบบนี้มันก็มีเปิดว่าอันนี้มีเก้าลูกแต่อันนี้สิบสอง
สั่งนะสามร้อยกรัม
ตัดให้มันมีขั้ว
ลองทิชชู่มาทิชชู่
อ่าลองเทสชู
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติอ่าของที่เก็บไว้นานนี่หวาน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หวาน
อย่า
กลิ่นหอม
อย่าอย่าตัดแบบนี้นะ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นของสดก็ก็หวานกรอบอีก
แบบนี้มันเป็น
อีกแบบหนึ่งแต่ว่ารสชาติก็คล้ายๆกันแหละ ไม่ต่างกันมากนะ
ความกรอบมันจะจะเยอะกว่า
ใช่แต่แสดงว่าคริสตัลลำลำไยคริสตัลเนี่ยมันสามารถเก็บไว้
แปดแล้วอันนั้นแปดแปด
แล้วก็ไม่ไม่สูญเสียความความอร่อย
เวลาให้ชิมให้คุณชิม
นะคะท่านผู้ชมจะเห็นนะคะเปลือกก็จะมีความหนานะคะ ซึ่งในเรื่องของการขนส่งเนี่ยจะเป็นข้อได้เปรียบมากๆเพราะสามารถเก็บไว้ได้นาน
เรื่องการขนส่งไม่มีปัญหา
เหมือนอะโวคาโด
แต่แต่แต่อยู่ในห้างนะผิวจะไม่เสียเลยนะผิวจะอยู่กันหมด
แบบออนไลน์นะคะที่ก็กำลังทดลอง
โกพี่หล่นซะแล้วเสียดาย
พี่ฉันพี่ฉันลูกนี้มันแก่แล้ว
เลย
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ต้องขายเป็นลูกหรือเป็นอะไร
มันกิโลแหละ
อ่าเราก็ชั่งเป็นสองขีดครึ่งหรือสองขีดหรืออะไรเนี่ยก็กล่องนึง
เล็ก
ต้องเป็นกิโลแต่เราต้องเอาที่มัน สักเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วอ่ะ
เราต้องหาตัวกลางก่อนว่าเราเก็บ
ทดลองก่อน
ราคาตั้งตัวกลาง
เรากิน
ถ้าอยู่ในความเย็นประมาณ
ไม่แต่ถ้าเอานี้
สิบเจ็ดองศาด้วยนะมันจะอยู่
ตอนไหนอ่ะเพราะว่ามันยิ่ง
ไอ้นี่ผมใช้ในรถนะครับผมคุมไฟฟ้าเต็ม
ไม่ก็พี่
ใช้เตียงไปถึงโน่นดำเลย
เขาก็ต้องบวกขึ้นไปสิบเปอร์เซ็นต์ไง
แต่ถึงเอารถไปจอดตากแดดด้วยล่ะ
เราสั่งมาแล้วก็ต้องบวก
ใช่เพราะไม่
แล้วเวลาแล้วเวลาแล้วเวลาเราไปขาย
คือเราขายที่เรา
นั่นหน่อยนะเอาไปไปเราไป
นี่ตอนมานี่ยังกินเยอะกินเลยอ๋อตอนมานี่ก็เจ๊เพิ่งยกมือ
ครับอ๋อ วันนี้ก็กลับไม่แล้ว
ตัดเลยตัดเลย
นี่พอมันเริ่มสุกกันนะ
นั่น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 จับไปนี่ให้แดงแล้วก็ดึงเลย
นี่แมงโก้มาตัดเป็นปฐมฤกษ์ก่อนครับนะ
ไม่เดี๋ยวผมรับเดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวก็เธอดึงเลยเดี๋ยวผมไปรับดึงแรงๆเลยขาด
เอ้าได้หรือยังหนึ่ง
เดี๋ยวได้ได้ได้ใจใจใจเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวช่อสุดท้าย
ดึงแรงๆเลย
ข้อสุดท้ายนะคะ ได้ไหมคะ
เอา
ของฤดูกาลนี้เหรอคะ
สองหนึ่งดึง
อ๋อ นี่นะครับเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเข้าห้างแมคโครครับผม
เอาโชว์โชว์โชว์
โอ้ไปจอเติบอยู่นู่นเหรอ
ใหญ่นะอุ้ย สอยเก่งนะเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวนู่นไปดูที่ต้น
เพราะมันจะทำยังไง
อืม
มดแดงคะ ช่อสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะคะ
ช่อสุดท้าย
กับพาณิชย์จังหวัดครับพาณิชย์จังหวัดครับมา
ช่อสุดท้ายของฤดูกาลค่ะ
เดี๋ยวให้พาณิชย์จังหวัดถอยให้ช่อหนึ่งตรงนั้นเดี๋ยวไปดูต้น
น่าจะสวยไม่ออกอ่ะ
ถ้าเราถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ดีกว่า
อ่า
ช่อสุดท้าย
ผมก็ยังไม่ได้ชิมเลยต้นนี้ไม่รู้รสชาติเป็นไงเรากินมาสองช่อ
นี่มันเพิ่งเริ่มสวน
อ่ามันเป็นอ่าปีที่แล้ว
เดี๋ยวเราเช้าเดี๋ยวก็เรียนนะ
เดี๋ยวไปดูต้นข้างใน
ใช่นะครับน้ำมันน่าจะ
ข้างในที่ว่า
มันดีว่าว่าไปอ้อยอยู่แล้ว
โอเค โอเคเดี๋ยวให้
ที่หนูขอมะนาวสีชมพู
มะนาวสีชมพู
ได้
มันมีน้อย
ทุกอย่างนี้ผมชิมหมดแล้ว
อันนี้มันไม่ได้
ผมมาหลายครั้งแล้ว
มันเป็นน้ำมัน
วันนั้นพาทัวร์ทางไทยมา
นี่มะนาวควาย
นี่มะนาวอะไร
นี่มะนาวอะไร
อันนี้เลมอนเลมอน
เลมอนไม่มันเป็นสีเหลืองอะไร
มันยังไม่สุกไง
เนี่ยด้วยมันที่ชมพู
ค่ะ
มันมันเป็นมะนาวที่ปอกได้เหมือนกับส้ม
เปลือกเปลือกมันทำไมมันมันร่อนเลยเนาะ
อันนี้คือ
มันกรอบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไอ้
เปลือกเปรี้ยวเหมือนมะนาวเลย
เขาสมมติเอาไปคั้นน้ำเนาะ
อันนี้เขาคงจะเสียบปากแก้ว
มันมีเบต้าแคโรทีนสูงครับอันนี้
โรงแรมของหลัก
อันนี้เกษตรกรส่งอยู่ที่โรงแรม
นั่นแหละครับ
เขาหลักนะคะ
แกะแกะเนื้อชิม
นี่คือมะนาวนี่คือมะนาว
นี่จานติดสู้ดีไหม
นี่คือมะนาว
เดี๋ยวจะดูสีหน้าพี่ตาลเดี๋ยว
ดูสีหน้าพี่
ดูสีหน้าพี่ตาลตอนชิมโอ้ย
เย่แล้ว
นี่คือมะนาว
เย่เลยหวานตาปิดเลยอ่ะ
เอาเลยชิมกันคนละกลีบคนละกลีบ
หวานตาปิดไหมเอา
หวานตาปิด
เปลือกนะคายเปลือกแป๊บหนึ่งเรากลืนน้ำลายมันจะหวานอยู่ในคอเหมือนเราเรากินน้ำตาล
จริงเหรอ
อืมลองดู
นี่วิตามินซีสูงนี่โควิดนี่หนีกระเจิดกระเจิง
โอ้ผมกินในนี้ผมบีบวันละ
เดี๋ยวเรียกว่าเก็บได้
ท่านพาณิชย์พร้อมที่จะหวานตาปิดเลยยัง
ตอนนี้ได้ปลูกเยอะนะตอนนี้มีคนปลูกเยอะแต่ว่าเขาไว้ส่งโรงแรมเขาที่จังหวัดกระบี่
เขาเอาไปทำอะไรอ่ะพี่
เอ้ย
เสียบปากแก้วโรงแรมเวลา
จากตาปิดแล้วตาปิดเดิม
คือวิตามินซีจากสูงเฉยๆเป็นสูงสูง
มันหวานคนไหนอ่ะ
มันหวาน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคืนแล้วใช่ไหมเอาพักหนึ่ง
คือแล้วสักพักจะหวาน
คลายคลายคลายเปลือกออกคลายคลายออก
ไม่พี่เช็ดมือหรอกเนาะ
พักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอาที่หวานมากลบมีไหมตีบ้องบ้องตีหวานยังไง
มีมีดไหมครูพจน์มีมีดไหม
ยังไง
อ่า
ไม่มันมีที่หวานเนี่ยครับ
หัวหน้าชิมยังเปรี้ยวเปรี้ยวจริงหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าไม่ถึงรส
หันหันหันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
อันนี้ถึงขั้นชักกระตุก
นี่ท่านพาณิชย์จังหวัดหัวสั่นเลยนะครับผม
ถึงขั้น
ชิมหัวสั่นเลยนะครับผมแสดงว่าหวานมาก
หวานมาก
หวานมากครับเอาท่านรองชิมแล้วใช่ไหมครับ
ชิมแล้วผมชิมแล้ว
เออท่านรองชิมแล้วนะครับ
หลายครั้งแล้ว
ท่านรองชิมทุกอย่าง
ไม่ได้หลอกใช่ไหมครับ
นี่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 
แล้วท่านรองไม่บอกเลยนะครับว่าเปรี้ยวอ่าอันนี้ของแท้ครับอันนี้ของแท้
ใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้ปันไหนเหล่าพี่
ไม่ไม่คนละพันครับอันนี้
บีบใส่ปากเลยเป็นมะนาว
อ่าครับ เดี๋ยวครับท่านพาณิชย์ครับ
ไอ้ต้นรองนะ
บีบใส่ปากเลย
ต้นรองก่อนเท่าไหร่แล้วต้นรองอันนี้หวานมากหวานกว่าส้มที่ขาย
นี่นะครับนี่นี่ท่านรองชิมมะนาวหวานนะครับส่วนลุงคำนึง
อันนี้หวาน
หวาน
นี่หวานอ้าวอันนี้บีบบีบใส่ปาก
นี่ทดลอง
นี่หวานอันนี้ไม่เปรี้ยวเลย
ขอมั่งจ้ะ
อ่านี่ครับท่านพาณิชย์ครับ
หวาน
พี่ฉันแล้ว
เป็นไงบ้างครับท่านพาณิชย์ครับ
อ่าหวานนี่หวาน
น้องน้องตา
พร้อมๆกัน
เรามากงพร้อมเรามากงพร้อม
เราชนก่อนแล้วก็
หวานจริงๆไม่มีเปรี้ยวเลย
อ่านี่ครับดูแมคโครนะครับหวานไหมครับแมคโคร
แมคโครบีบใส่ปาก
อ่าหวาน
การแมคโครมาบีบเลยเชื่อถือได้เลย
นี่ท่านพาณิชย์จังหวัดหวานไหมครับหวานไหม
ใส่แก้วแล้ว
เป็นไงพี่อิม
ว่าส้มจุกพี่ก็บอกว่า
หวานมากเลยค่ะ
นี่นะครับท่านพาณิชย์ก็หวานนะครับพี่อิมหวานไหมครับพี่อิม
หวานมากเลย
อ๋อนี่ผู้จัดการชิมเองครับวันนี้
ร้อยร้อย
เจอลูกนั้นหวานกับส้ม
ใช่
ไม่หวานเลย
มะนาวหวาน
โดนลูกนี้หวานเลยใช่ไหมครับ
ต้องเปลี่ยนเป็นมะนาวหวานแล้ว
ใช่ใช่คั้นอ่ะถ้าแบบเปรี้ยวไป
ทำอันนี้ไว้
เกือบทุกต้น
คือในอนาคตอ่ะตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเกษตรที่มีที่เดียว
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ที่สวยที่สุดในโลกคืออยู่นี่เนี่ยต้นหม่อนลูกกินได้แต่สวยแต่นี่ยังทำไม่เสร็จ
แต่นี่หมายถึงว่าถักมันใช่ไหมพี่ให้มันทำเป็น
อันนี้อันนี้ผมเว้นไว้เดี๋ยวเดือนหกนี้ก็ผมขุดหมด อันนี้คนคนที่จองต้นนี้ทั้งหมดแล้วก็คือคุณพัฒาวดีมีชูทนเจ้าของโรงแรมที่เจ้าของโรงเรียนการแสดงที่
นี่หลวงตำลึงเห็นไหม
ครับมันครับ
อันนี้เดี๋ยวพอผมขุดหมดเนี่ยจะจองหมดเพราะว่าผมจะตอนสิ่งนี้มาทำอันนี้ให้เสร็จ
อันนี้ท่านพาณิชย์จังหวัดสงขลานะครับ ช่อปฐมฤกษ์ครับ
สอง
อีกนิด
นี่นะครับ
ช่อค่ะ ผลงานท่านพาณิชย์ค่ะ
อันนี้ต่อไปคือเราต้องห่อหมด
ใช่
แล้วเราผมมีบันไดผมทำบันไดแล้วต้องเราต้องมาแต่งนี่นี่นี่ลูกนี้ต่อไปพอมันเริ่มเล็กๆเราก็เอาออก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 เราไว้เฉพาะเอ่อลูกใหญ่
ห่อเพื่อให้ผลเนื้อมันสวย
เนื้อสวยอันนี้มีแมลงตัวหนึ่งแมลงตัวหนึ่งเขาจะมาไต่ตอนตอนที่ลูกเล็กๆแมลงเขาเรียกอ่าเนี่ยแมลงที่กินใบนี่อ่าแมงค่อมแมงค่อมแมงค่อม ไหนปิงเอียดชื่ออะไรลองชิมดูชิมดูต้นยิมน้ำเค็มนี่น้ำเค็มนี่อยู่ในคูน้ำเค็ม
น้ำเค็ม
นี่น้ำ
มันจะหวานครับ
อ๋อ
มันจะหวานว่าปกติ
โอ้ใช่น้ำจิ้มมันจะ
ใช่ครับพอเราใช้เกลือโซเดียมมันมันทำให้หวานขึ้น
นี่ต้องปอกใจเลย
เอาต้องชิมละ
ไม่ปกติถ้าแปลงปกติคือเอาเกลือแกงไปใช้ครับผม
อ๋อ
ก็เหมือนที่เขาทำปลาอะมันจะหวานว่าปกติ
ปลูกก็โยน่าจะ
ใช่ครับจะดีครับผมอะไรเลยแต่ว่าของสวะก็ย่อมร้อยไปเลยผมเป็นดินตะโกนปากแม่น้ำครับดาวดำผมคม
มีข้อเบอร์หน่องนิดนึง
อันนี้นะครับผู้จัดการของแมคโครนะครับมาเจอสับปะรดบรูไนแล้วอนาคตนะครับ
ดูที่เปล่าเก็บไปใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่
พี่พอดเอามีดที่มีดมีด
ผมถ่ายรูปที่ที่ลูก
สับปะรดนี้มันต่างกับสับปะรดธรรมดา
อันนี้หวานน้ำเปรี้ยวครับ
นี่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 
ถึงช่วงมันเป็นแอปเปิ้ลครับผม
เอาเอานี่ปานี่ท่านท่านเอามีดนี่เกลี่ยเกลี่ย
เอาพี่คำนึงเข้าไปด้วยค่ะ
เอาพี่นี่ค่ะสวรสหวาน
บรูไน
สวนพี่คำนึงสวรสบรูไน
ประมาณกี่ลูกโลคะเนี่ย
อยู่ที่ประมาณสิบกว่า
สิบกว่าใช่ไหม
อันนี้เราไม่ได้แต่ง
อันนี้ก็มีเกลือนะ
อ๋อนี่สิบกว่าลูกโลเหรอคะ
อ่าอันนี้มีที่เดียวอ่ะของของผมเจ้าตำรับนี่เดี๋ยวเราก็ปาด
เขาเรียกอะไรนะสับปะรดบรูไน
เสาวรสบรูไนนี่ต้องให้พี่เอ็มนี่แหละชิมสับปะรดบรูไน
เพราะว่าพี่เอ็มคนซื้อ
พี่พี่เอ็มคนหา
พี่คำนึงต้องให้พี่เอ็มชิม
เนี่ยพี่เอ็มคนหานะครับผม
หวานจริง
หวานจริงๆใช่ไหมคะ
เนี่ยนี่มันคือสุกหรือยังพี่คำนึง
ทุกเลยครับแต่ว่ายัง
ท่านเราบอกว่า
หวานจริง
ๆเขาดึงดึงก้านอันนี้มันมีมีก้านตำลึงมายอด
คือมั้งครับท่านป้านิด
หวานค่ะหวานหวาน
อื
สม
เพราะว่า
คำล่ำลือเลยค่ะ
เพราะว่า
สาวรสบูนายนะคะ
คนที่ปอกสาวรสไม่เป็นเนี่ยผ่าสาวรสไม่เป็นเปรี้ยว ถ้าผ่าอย่างนี้ขาต้นเปรี้ยวแน่นอนต้องผ่า
ทำไมล่ะคะ
ผ่าเวลาผ่าจังเลยพี่
อ่าอ่า
ผ่าแนวนี้ใช่ไหมพี่
เอาครับพี่
เดี๋ยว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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไม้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 เกี่ยให้
มีไม้เขี่ยธรรมชาติ
ไม้เกี่ยธรรมชาติ
กินยัง
ไม่ไม่
เอาไม้เด็กก็เอาไม้
แบ่งกัน
ไม้เกี่ย
พี่หนึ่งคะขอมีดช่วยหน่อย
เนี่ยพี่เอ็มต้องไปนำเสนอวิธีการกินแบบนี้ครับ
กินแบบธรรมชาติใช่ไหม
นี่ครับ
พี่คำนึงบอกให้
ที่ อิมคนหานะครับต้องให้พี่อิมชิม
พี่อิมจะได้
เพราะถ้าพี่อิมว่าผ่านนี่คือผ่านครับผม
มีพี่ตาลด้วยพี่ตาล
อ๋อพี่ตาลพี่ตาลผ่านพี่อันชิมไม่ยังครับเมื่อกี้
มันหวาน
อ่า
หวานมากค่ะ
อ่านะครับ
เสาวรสบูไน
แล้ว
เอาพี่ตาลครับพี่ตาล
เนี่ย ผมคนแรกที่นำสูตรนี้มาจากแอฟริกา
กินแบบนี้นะคะ
นี่นะครับพี่ตาลชิมครับ
หวานเจี๊ยบเลย
ปกติแล้วที่ไปเห็นสาวรสนี่เขาจะปลูกเป็นแปลงแบบนี้ไหม
ใช่
ไม่เป็นลูกครับ มันต้องปลูกแบบนี้
หวาน
แล้วต้องคัดพันธุ์มานี่ตอนกิ่งมา
อันนี้หนูเอาไปปลูกได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เออจริงๆจริง ๆ มันกลายพันธุ์ครับอย่าเอาเม็ดเอากิ่งไปครับ
เอากิ่งเหรอ
ใช่ครับ แนะนำว่าให้ใช้กิ่ง ได้เวลาชิมลำไยคริสตัลในสวนมะนาวลอยน้ำแถมชิมกลางน้ำกันครับนะ